สวัสดีครับ สมาชิก ช่อง เค อี นะครับคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เเดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลกันเลยนะครับ สิบบนชนีครับเอส เอสคิดแล้วเพิ่งเจอนะครับไม่รู้จะเดินหรือเปล่านะครับ อ ขอให้เดินขอให้ปังนะครับ ถ้า ถ้าเดินต่อเราก็มีสูตรใช้กันนะครับ สิบบนสั้นชนีนะครับ ออพอดีเจ้าจ๋อมันหลุดนะครับ เอ่อแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเดินหรือเปล่า เอ่ออันนี้เจ้าจ๋อนะครับเจ้าจ๋อ เดินมาหลายงวดแล้วก็เหนื่อยนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ เอ่อห้ากับสี่นะครับ งวดนี้ได้หนึ่งกับศูนย์นะครับเจ้าจ๋อนะครับ เอ่อ วันนี้เจอสูตรใหม่นะครับชนีนะครับ เอ่อ งวดสิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับหกสี่นะครับ ได้เจ็ดกับหนึ่งหลักสิบครับหลักสิบบนสั้นนะครับ ลุ้นกันนะครับว่าจะเดินต่อไม่ต่อนะครับ เจ้าจ๋อนะฮะเจ้าจ๋อได้ศูนย์หนึ่งนะครับ ต่อไป รันอัพนะครับ งวดที่แล้ว ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าเข้าหรือไม่เข้าก็ วิ่งเจ็ดเอ่อวิ่งแปดรองเจ็ดนะครับวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หกสี่นะครับ มาตัวรองนะครับให้สมาชิกลองไว้บ้างนะครับเพราะว่าบางทีแอดก็ฟันตัวผิดนะครับ ถ้า ถ้าวิ่งคู่ก็ได้กำไรนะครับ วิ่งเท่าๆกันก็ได้กำไรนะครับดีกว่า วิ่งผิดตัวนะครับ ต่อไปงวดหน้านะครับงวดหน้ามาแล้วครับ วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดหกสี่นะครับ วิ่งสามกับสองนะครับขีดที่สามนะครับสามรองสอง ขอให้รวยขอให้ปังนะครับ ครับแคปเอานะครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ